เข้าฟรีมา bet สุดท้ายเอ้ยหมุนสุดท้ายว่าไง ขอหน่อยดิ คูณหกไปดิเออคูณสิบเต็มหน้าดานไปเลยโอ้โห เป็นไงล่ะถ่ายพายุครับผมดอกนี้แตกมาหมื่นเลย สวีดัสสวัสดีมิรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเฮียหมาคนเดิมสำหรับใครที่ชอบคลิปเฮียก็ฝากกระแทกไลค์สับตะไคร้ใบมะกรูดรูดกระดิ่งให้ช่องเฮียด้วยวันนี้ก็อยู่มาจองเวสองครับผมโอเควันนี้ทุนหกร้อยนะผมนะยุทธใหม่พลังใหม่นะผมนะโอเคมาเริ่มกันเลยที่ bet หกนะผมนะ ฝากแรกกับทุนหกร้อยนะจะเป็นยังไงจะเห็นผลหรือเปล่านะผมนะกับพลังยุทธใหม่จะเป็นยังไงนะผมต้องมารุ้นกันต่อครับผมดอกนี้ยังไง scatter ไหลมาให้เห็นสองตัวแล้วยังไงช็อตนี้จะเข้าเลยหรือเปล่านึกว่าจะใช่ มาให้เห็นสองตัวแล้วนะ scatter นะอักษรจีนเข้าสามตัวเมื่อไหร่เข้าฟรีไม่นานเลยนะคุณผู้ชมกลับมาจองเวสองแต่ตอนนี้ขอไหลนอกก่อนแล้วกันครับผมดอกนี้ไวมาแบบนี้ได้ไหลต่อเนื่องอืแตกมาหกร้อยก่อนเลยนะคุณผู้ชมเป็นไง เอาเรื่องครับผมจังหวะนี้ bet หกแตกมาหกร้อยขอขึ้น bet ขยับ bet เลยดีกว่านะไปกันต่อที่ bet สิบเลยแล้วกันนะบวกมาพันหนึ่งแล้วครับผมนะมาดิครับ bet สิบแล้วยังไงครับยังไงต่อไหลอีกทีไหม เอาดิดอกนี้ยังไงขออีกทีสวยๆได้หรือเปล่า เป็นไง เริ่มแล้วไงหน้าทองเริ่มมีให้เห็นนะครับผมนะบอกแล้วอะไรก็ได้มาจองเวหน้าทองไหลสวยๆแบบนี้แตกแน่นอนคูณห้าย้ำต่ออีกทีเป็นไง ได้เรื่อง bet สิบแตกมาพันหนึ่งครับผมนะเอาเรื่อง ไปดีครับคุณผู้ชม จังหวะนี้มาจองเวสองนะผมนะ แจกดีจัดเลยครับผมนะกับพลังยุทธใหม่นะนี่ไงย้ำหน้าทองอีกทีสวยงามดอกนี้คูณสามไปไหมเออคูณห้าแน่นอนดอกนี้โอ้โหอะไรสวยเอาเรื่องครับผมเอาเรื่องครับผม เป็นไงล่ะ แตกมาสามร้อยสามสิบเก้าเขาเอาครับผมนะ ค่อยๆไปครับผมนะนี่ไงดูดิดูดิหูยหน้าทองโคตรฉ่ำอ่ะวันนี้ดูดิ ย้ำคูณสามคูณห้ายังไงอ่ะเออขออีกหน่อยสวยงามเป็นไงล่ะ แต่ทุกช่วงล่วงได้ไงคุณผู้ชม นี่ไงหูยเน้นเน้น ขออีกทีเออหูเป็นไงเป็นไง เอาจัดคุณผู้ชมแตกมาอีกพันนะผมนะ เอาเรื่อง สวยงามจริงๆนะคุณผู้ชม เอาจัดครับผมวันนี้ bet สิบก็เอานะก็ปังเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิหูย หน้าขาวก็เข้าหน้าทองก็ดีเป็นไงดอกนี้ scatter สองตัวอีกแล้วเมื่อไหร่จะเข้าครบสามตัวสักทีนะคุณผู้ชมไปกันต่อที่ bet สี่สิบเลยแล้วกันตอนนี้มา auto สิบหมุนครับผมจังหวะนี้อือหือขึ้น bet ก็เจอช็อตแตกอยู่นั่นนะคุณผู้ชมนะ ไม่ถือว่าเกลือนะวันนี้เออไปดิขออีกทีสวยงามตรงนี้คูณสามเน้นๆไม่ดิ ช็อตนี้ปังจัด เป็นไงล่ะ bet สี่สิบเอาแล้วไงดอกนี้ไหลหล่นลงมาสามตัวก็เข้า feature ไปเลยสิครับผมสิบหมุนฟรีที่ได้มาจะเป็นยังไงกับ bet สี่สิบนะคุณผู้ชม มาลุ้นกันเลยดีกว่าครับผมดอกนี้ขอสวยๆเลยไม่ต้องพูดล่ำทำเพลงนะครับจังหวะนี้ต้องเอาแล้วล่ะเฮ้ย bet สี่สิบเอ้ยเหลืออีกสองหมุนท้ายเอ้ย เข้าฟรีมา bet สุดท้ายเอ้ยหมุนสุดท้ายว่าไง ขอหน่อยดิ คูณหกไปดิเออคูณสิบเต็มหน้าดานไปเลยโอ้โห เป็นไงล่ะถ่ายพายุครับผมดอกนี้แตกมาหมื่นเลยเหรอ เหลือจะเชื่อคุณผู้ชม เป็นไงโอเควันนี้ก็บวกมาที่หมื่นหกสำหรับใครที่ชอบคลิปเฮียก็ฝากกระแทกไลค์ สับตะไคร้ใบมะกรูดรูดกระดิ่งให้ช่องเฮียด้วยนะครับผมวันนี้เฮียหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวีดัสสวัสดี